โหยอุตส่าห์จะพาพี่เบอร์สังกะสีเม็ดเขียวมาสำแดงเดชแต่กลายเป็นว่าแค่เริ่มแมตช์มาก็สอเขาปังแล้วจ้าแต่เป็นปังปีหน้าแล้วนะหนูโดยช็อตนี้หยานถูกนางแกรกจกเข้าไปจนเจ๊เกือบหัวใจวายคิดว่าหยานจะตายแล้วยังดีที่หยานครบเวล4พอดีนางก็เลยเปิด ulti หนีออกมาได้นี่เจ๊ก็เลยคอยกันให้ปากับอเลนหนีกลับบ่อไปแทนที่อเลนจะไป warp ใกล้ๆนางก็เล่น warp เอาใกล้ๆตรงนี้เลยจ้าเจนี่ก็โคตรลุ้นเลยนะว่าจะมีใครเข้าไปเช็คพุ่มตรงนั้นหรือเปล่าอย่างดีที่แอสตริดยังไม่ทันไปเช็คพุ่มนั้นอเลนก็ warp กลับบ่อไปแล้ว จึงเหลือแค่เจ๊กับหยานถูกความซวยมาพบพานจนถูกฝั่งตรงข้ามส่งกลับบ่อเป็นแพ็คคู่ไปในเวลาเดียวดูเหมือนแค่นั้นจะซวยไม่พอจังหวะนี้พอเจ๊เข้าไปเช็คพุ่มนาคอสก็โดดตุ้มออกมาซึ่งมันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่แวนถูกสลิมปาหอก stun เอาไว้สุดท้ายแวนก็เลยขิดไปถามว่าฝั่งตรงข้ามจะไว้ชีวิตเจ๊ไหมก็ไม่จ้าพวกนางถมเข้ามาจนเจ๊ขิดไปคาป้อมแน่นอนว่าป้อมของเจ๊ก็เลยถูกพวกเขาได้จนแตกลงทีนี้เจ๊กับแวนก็เลยจะสลับลงไปเลนล่างกลายเป็นว่ายังไม่ทันถึงเลนล่างแอสตริดก็สามารถสอยป้อมล่างไปได้เป็นที่เรียบร้อยจังหวะนี้นางแกรกก็ดึงเจ๊กลับเข้ามาอีกเจ๊เลยใช้แง่งสังกะสีตบนางกลับไปทีนึงจังหวะนี้เจ๊จึงคิดว่าหยานน่าจะเห็นแล้วว่าพุ่มนั้นมีนางแกรกซ่อนอยู่แต่ที่ไหนได้กลายเป็นว่าหยานไม่รู้นางเลยเดินเข้าพุ่มไปแล้วก็ถูก ulti ของแกรกดูเอาไว้แบบเต็มๆด้วยความที่เจ๊ไม่มีล้างเจ๊ก็เลยใช้ ulti ทุบลงไปที่แกรกทำให้ ulti ของนางถูกขัดหยานจะหนีออกมาได้เจ๊ไม่รอดถูกนาคอสปิดคิวไปที่ตลกไร้คือหยานหนีไปไม่ได้ไกลนาคอสเข้าไปปิดคิวหยานเป็น double kill ของนางก่อนที่แวนจะวิ่งเข้ามาแล้วก็ปิดคิวสลิมสวนกลับไปได้ก่อนที่แวนเองจะกลายเป็น triple kill ของนาคอสแทนบอกเลยหนูการขิดพอนาคอสเข้ามาเกายังไม่เจ็บใจเท่าจังหวะนี้จุดนี้ทีมก็เจ๊สาด ulti ใส่แต่ดันกลายเป็นว่านางแกรกได้หนีรอดไปได้แถมพอหยานตามเข้าไปกะจะปิดงานกลายเป็นว่าถูกนางแกรกดูดเอาไว้แล้วก็ใช้โซ่จกกลับไปสุดท้ายแกรกก็เลยปิดคิวหยานไปได้ขาป้อมเลยแล้วหลังจากนั้นนางแกรกก็พิมพ์กลับมาว่าหิวบอโอ้โหโคตรกวนตีนเลยจ้ะพ่อแค่นั้นยังไม่พอมีจังหวะต่อมาที่เจ๊จะเข้าไปดูว่าฝั่งตรงข้ามเอา Dark Slayer อยู่หรือไม่นั้นจึงใช้ ulti ยกเพื่อขัดพวกเขาเอาไว้ตอนนี้นางแกรกจะดึงแวนเข้าไปได้เท่านั้นเองฝั่งตรงข้ามก็เปิด ulti เข้าใส่แวนเกือบจะขิดไปยังดีที่นางกดแข็งเอาไว้ได้ทันว่าขณะที่กำลังจะดีใจว่าจะรอดนั้นนางก็เข้ามาเกาจนแวนขิด holy shit ดูเลือดเจ๊สิจ้าก็น้อยขนาดนี้เจ๊ก็เลยวิ่งกลับไปเพื่อให้สร้อยเขียวมันรีเลือดขึ้นก่อนซึ่งในตอนนั้นเองกาลีก็สามารถปิดคิวสลิมไปได้พร้อมกันกับที่อันเลนสอยนาครอสจนกลับบ่อไปทีนี้เจ๊จะใช้ ulti เปิด teamfight แน่นอนนางแกรกเกือบขิดไปแต่ดันกลายเป็นว่านางกลับเอาชีวิตรอดไปได้แถมยังเป็นฝ่ายปิดคิวอันเลนไปอีกโอ้โหนางแกรกทัวดีเล่นโคตรป่วนขนาดนี้บอกเลยว่าถ้ามีโอกาสเจ๊ทุบไม่เลี้ยงแน่โอเคจะหนูที่โลกกลับมาที่เกมต่อจากที่ฝั่งตรงข้ามล่าถอยไปเกิด Dark Slayer ขึ้นจึงมาโซนพื้นที่ตรงพุ่มตรงนี้เอาไว้ก่อนจะไปจ้าเอกเขาให้กับนางแกรกแน่นอนว่าเจ๊ก็หนีออกมาทันแล้วจังหวะนั้นกาลีก็ได้เปิด ulti เจ๊จึงกระโดดทุบกะจะให้คลิกซี่ลอยแต่นอกจากจะไม่โดนแล้วยังกลายเป็นว่าคลิกซี่ก็ไปช่วยทีมตัวเองเอา Infinite Slayer มาได้ทว่าช็อตนั้นเองจะนัวเลนที่มาจากไหนก็ไม่รู้เข้าไปปิดคิวนาคอสได้และนั่นทำให้แท้งอย่างนางแกรกกำลังวนอยู่การตีอันเลนให้ขิดไปเป็นเหตุให้แนวหลังของฝั่งตรงข้ามถูกเปิดโล่งและแบบนี้สลิมกับคลิกซี่ฝั่งตรงนู้นจะเหลือแล้วจ้าเข้ามาเลยนะซี่ถูกหยานทีมเจ๊ไปปิดคิวไปแถมจังหวะนี้โคตรสะใจเพราะเจ๊สามารถเตะนางแกรกกลับไปให้เพื่อนลุมปิดคิว และด้วยผลของ fight นี้จึงทำให้ฝั่งตรงข้ามเหลือแค่แอสตริดแล้วเท่านั้น เห็นแบบนั้นแล้วทีมของพวกเจ๊ก็ไม่รอช้าที่จะ drive ป้อมกลางของพวกเขาขึ้นไป และแม้ว่าแอสตริดจะพยายามเข้ามาขวางเอาไว้ แต่ไม่ว่านางจะพยายามมากแค่ไหน ก็ไม่อาจหนีพ้นจากดงตีนทีมพวกเจ๊ได้อยู่ดี โอ้โห จังหวะมัน flow มาขนาดนี้อันทีมเจ๊กลับบอกให้ถอย แต่ไม่มีทางหรอกเว้ยเพราะจังหวะนี้เจ๊รู้แล้วว่าเราสามารถขึ้นไปกับเขาได้ทูสีเข้าไปใช้แง่สังกะสีทุบป้อมของฝั่งตรงข้ามโชคดีที่ teammate เปลี่ยนใจมาร่วมกันทุบป้อมกับเจ๊ด้วยเหตุนี้สุดท้ายแล้วทีมของเจ๊จะสามารถขึ้นไปกับเขาได้แล้วก็เป็นฝ่าย victory ไปที่สุด เย่เย่ชัยโยเลยจ้ะหนู จากที่ทีแรกดูเหมือนว่าจะแพ้ แต่ดันพลิกกลับมาชนะซะอย่างนั้น ก็นั่นแหละจ้ะหนูบางครั้งเนี่ย มันก็จะมีแมตช์ที่เราเล่นไม่ออก หรือบางครั้งก็ได้แต่สงสัยว่าทำไมจังหวะที่เราตัดสินใจ ถึงกลายเป็นจังหวะนรกไปได้ตลอด แน่นอนว่าสถานการณ์แบบนี้ย่อมเกิดขึ้นได้ เพราะหนูเป็นมนุษย์ไม่ใช่ AI ดังนั้นจึงต้องมีจังหวะที่เราเล่นพลาดได้อยู่แล้ว เพราะอย่างเดียวคืออย่าเพิ่งถอดใจยอมแพ้ไปก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวค่ะคุณพี่ พี่นั่นเลยค่ะยังไม่ต้องเลื่อนไปไหนเลยนะคะ แบบว่าขอหนูถามนิดนึงนะคะว่าหน้าร้อนนี้คุณพี่มีสติกเกอร์สาวสวยใช้แล้วหรือยังคะยังไม่มีคุณพี่อย่าลังเลเลยนะคะ ที่จะเลือกสอยหนูมาใช้งาน
เพราะนอกจากจะมีหลากหลายรูปแบบให้เลือกแล้วราคายังสบายกระเป๋าอีกด้วย ว่าแล้วช้าอยู่ใยรีบเข้า LINE Store แล้วพิมพ์แอมดูในช่องค้นหา
จะเลือกสอยสติกเกอร์ได้เลยจ้า
แอบกระซิบว่าเรามีสติกเกอร์ให้เลือกมากกว่า200ลายเลยนะ
แล้วคุณพี่ก็ลองแวะไปดูนะคะเผื่อจะไม่ถูกใจหนูจะถูกใจลายอื่นก็ได้นะบอกเลย